ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขึ้นเหนือเปิดการฝึกอบรม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ
ต้นแบบชุมชนยั่งยืน
ครูกอของตำรวจภูธรภาค ห้า และมีพิธีมอบเกียรติบัตรตามโครงการทำดีมีรางวัลของตำรวจประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกหก ให้กับข้าราชการตำรวจและประชาชน ณ โรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ลำดับถัดไป ดาบตำรวจธนัทสุภาวัน ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่ ดาบตำรวจอนันต์จันเลน ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่ และสิบตำรวจโทวัชระธรรมสิริ ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่ค่ะ และกรณีที่สอง ชมรมบาสเกตบอลอำเภอวังเหนือ เครือข่ายเข้มแข็งต้านภัยยาเสพติด คุณกิติพงศ์สุกิจปานี ประธานกรรมการบริหารชมรมบาสเกตบอลอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ค่ะ ลำดับถัดไปจะเป็นการถ่ายรูปหมู่นะคะ ลำดับแรกจะเป็นท่านผบตรแล้วก็ตำรวจสี่นายค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติในวันนี้ ซึ่ง ตามนโยบายวันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลและเจตนารมณ์ของ ประมวลกฎหมายยาเสพติด ซึ่งเปลี่ยนกรอบแนวความคิดปัญหายาเสพติดโดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด โดยใช้วิธีการทางสาธารณสุข โดยยึด หลักผู้เสพคือผู้ป่วยที่ควรได้รับการ ช่วยเหลือดูแล ให้เข้ารับการบำบัดรักษา ตลอดจนมีการติดตามช่วยเหลือ ให้กลับมาดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันได้มีการคาดการณ์ว่าจำนวนผู้เสพผู้ติด ยาเสพติดนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะพบว่า ผู้ก่ออาชญากรรมในหลายคดีล้วนเกี่ยวข้องกับการยาเสพติด ทั้งในด้านผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดรวมถึงผู้ป่วยจิตเวช หรือผู้มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติด ซึ่งจะมีลักษณะของการก่อเหตุที่รุนแรง และมีแนวโน้มเพิ่มเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ซึ่งเราจะเห็นได้นะครับว่าบางรายก็มีความคลุ้มคลั่งแล้วก็เป็นข่าวในโลกโซเชียลต่างๆ รวมถึงการก่อเหตุสะเทือนขวัญรุนแรง ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตของบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ดำเนินการโครงการดำเนินการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดในชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนหมู่บ้าน ภายใต้ทิศทางการเปลี่ยนแปลงในระดับสากลให้เป็นไปตามหลักการสาธารณสุข และสิทธิมนุษยชน มีกระบวนการตั้งแต่การค้นหาคัดกรองฟื้นฟู อีกทั้งสร้างภูมิคุ้มกันติดตามดูแลช่วยเหลือสังคม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่ เพื่อให้สามารถปฏิบัติการค้นหาผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า จัดทำโครงการฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติขึ้น โดยมุ่งเน้นให้ชุดปฏิบัติการ ได้มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการดำเนินในพื้นที่ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ ชุดปฏิบัติการที่ร่วมดำเนินงาน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชน ให้ตระหนักในการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณคณะวิทยากร ที่ได้เสียสละเวลามาถ่ายทอดความรู้และประสบ
จากนั้นในช่วงบ่ายของ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ตำรวจภูธรภาคห้า พลตำรวจโทปิยะตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า แถลงข่าวแก่สื่อมวลชน การจับกุมยาเสพติดหรือยาบ้ารวม เก้าแสน เม็ดในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยคนร้ายได้ดัดแปลงเจาะด้านข้างของรถยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า ที่มีโครงรถพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นๆ มีช่องสามารถเก็บซ่อนยาบ้าได้รวม สาม คัน และรถคุ้มกันอีกหนึ่งคัน รวมเป็นสี่คัน ดังนี้จะรับฟังการแถลงข่าวครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รักนะครับ วันนี้เป็นการดำเนินการตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ดูแลงานด้านความมั่นคง นะครับในด้านการปราบปรามยาเสพติดที่มาทำร้ายพี่น้องประชาชนชาวไทย นะครับด้านหน้าของพวกเราทุกคนนี้เป็นยาบ้าจำนวนเกือบหนึ่งล้านเม็ดก็คือ เก้าแสนเม็ด นะครับเป็น ยาบ้าที่มีการลำเลียงมาจากบ้านห้วยซ่าน นะครับ โดย มีรีซอร์กลุ่มปางมะผ้าเป็นผู้ รับจ้างในการขน นะครับ คงไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรก นะครับก็ จากการสืบสวนขยายผล นะครับกลุ่มผู้ต้องหา ทำมาหลายครั้งแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ เราได้ มีการ สืบสวนขยายผล ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนานะครับเราได้จับกุมตัวผู้ต้องหา จำนวนทั้งสิ้น ผู้ต้องหา ห้า คนรถยนต์ สาม คัน และยาบ้า เก้าแสน เม็ด นะครับนำตัวมาดำเนินคดีที่จังหวัดเชียงราย สำหรับรายละเอียดนะครับขออนุญาตให้ทางท่านผู้การจังหวัดเชียงรายได้กรุณาชี้แจงให้พี่น้อง
ครับเรียนท่าน ผู้บังคับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าครับผู้บังคับบัญชาแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนครับ ก็เป็นไปตามที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้ แจ้งเรียนให้ทราบนะครับว่านโยบาย การสกัดกั้นหรือจับกุมนะครับผู้ค้ายาเสพติดนะครับโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดแนวชายแดนนะต้องเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับเวลาประมาณ หกนาฬิกาเศษได้รับ ได้รายงานจากผู้กำกับสภ.พานว่ามีการตรวจพบนะครับ รถยนต์เก๋งยี่ห้อซีวิคนะครับทะเบียนกรุงเทพนะครับ ซุกซ่อนยาบ้ามานะครับแล้วก็ตรวจค้นเจอที่ด่านภูแกงนะครับ ทางนี้จากเป็นการประสานการปฏิบัติระหว่าง ทางตชดภาคแล้วก็ทางสภ.พื้นที่นะครับเมื่อ ตรวจพบดังกล่าวนะครับแล้วก็มีการรายงานการตรวจค้นเจอที่ชัดเจน ผมก็ได้รายงานให้กับทางท่านผู้บัญชาการภาคห้าทราบนะครับ แล้วก็ท่านก็ให้ประสานการปฏิบัติ แล้วก็ทำการซักถามขยายผลเพิ่มเติมนะครับจนทราบว่า แต่แก๊งแก๊งซีวิกหรือรถซีวิกเนี่ยได้เข้ามาในพื้นที่หลายคันนะครับในในก่อนช่วงเวลาเกิดเหตุนะครับ ท่านผู้บัญชาการก็บอกว่าให้ประสานกับทางผู้การสืบภาคห้ารวมทั้งชุดสกัดกั้นของภาคห้าแล้วก็ส่วนที่กำลังในพื้นที่นะครับติดตามรถที่เหลือนะครับรถที่เหลือ ซึ่งคาดว่าจะแยกย้ายไปอีกเส้นทางเส้นทางอื่นนะครับ แล้วก็จากข้อมูลการข่าวนะครับโดยการ ตรวจสอบของชุดสกัดกั้นแล้วก็ทางจปของภาคห้านะครับแจ้งว่ามีรถนะครับต้องสงสัยอีกจำนวนสองคันนะครับใช้เส้นทางจากเชียงรายมุ่งหน้าเข้า เข้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็ได้ แจ้งรายละเอียดเบื้องต้นให้กับทางท่านผู้กำกับแม่สวยทราบนะครับแล้วก็มีการ แจ้งให้ผู้กำกับพื้นที่ใกล้เคียงเช่นเวียงป่าเป้านะครับแม่ลาวนะครับเผื่อรถมันย้อนกลับไปหรือหรือเส้นทางที่จะไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำการ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ ก็จนต่อมานะครับในเวลา เริ่มเริ่มหลังจากที่รับรับข้อสั่งการแล้วก็เริ่มมีการปฏิบัตินะครับก็เวลา ก่อน สิบสองนาฬิกาของวันนั้นนะวันที่วันที่ยี่สิบสองก็ตรวจพบ รถยนต์อีกสองคันนะครับ ในพื้นที่ของสภ.แม่สวยนะครับโดยโดยชุดของ เป็นการร่วมปฏิบัตินะครับทั้งชุดสกัดกั้นของภาคห้าชุดสืบสวนจังหวัดเชียงรายแล้วก็สภ.พื้นที่คือสภ.แม่สวยตรวจพบรถสองคันนะครับ คันหนึ่งขับมาหนึ่งคนอีกหนึ่งคันก็ขับมาสองคนมีผู้นั่งมาด้วยนะครับแล้วก็นำ เป็นเป็นไปตามที่ได้รับรายงานแล้วก็เป็นรถต้องสงสัยว่าจะมีการซุกซ่อนยาเสพติดในลักษณะเดียวกับที่ตรวจพบที่อำเภอพานนะครับก็นำไป ตรวจคนที่สภ.แม่สวยนะครับตามกระบวนการแล้วก็ปรากฏว่าพบ ติดจำนวนมากนะครับเป็นเป็นเป็นตามเอกสารแถลงข่าวที่ได้แจกจ่ายให้สื่อมวลชนไปครับ
กลุ่มผู้ลักลอบขนยาเสพติดในครั้งนี้สำหรับจะมีลักษณะแตกต่างไปจากกลุ่มอื่นๆนะครับคือขนยาเสพติด จำนวนไม่มากนัก นะครับโดยใช้รถยนต์ยี่ห้อ Honda เป็นหลัก นะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Civic หรือ Honda Accord โดยมีการเจาะนะครับพื้นตัวรถบริเวณใต้ประตู นะครับจากนั้นนำยาบ้า นะครับทำเป็นเส้นๆนะครับยัดใส่ไปในพื้นตัวรถตรงนั้น นะครับซึ่ง รายละเอียดขออนุญาตให้พลตำรวจตรีวรพลคำลือ ผู้การศูนย์สืบสวนได้กรุณาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ
เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนจำได้นะครับเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทางกองบังคับการสืบสวนนะครับได้มีการจับกุมนะครับผู้ต้องหาที่มีพฤติกรรม ในการลักลอบลำเลียงยาเสพติดโดยมีการซุกซ่อน ไว้ในช่องบันไดทางขึ้นนะครับ รถ Honda Accord สองคันที่ด่านตรวจแม่ทานะครับได้ของกลางประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น เม็ด หลังจากนั้นนะครับในเคสนี้เราได้มีการสืบสวนขยายผล จับกุมผู้ต้องหาและผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดได้เจ็ดคนนะครับและมีการยึดทรัพย์ เป็นมูลค่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับในเขตพื้นที่ของสภ.ฝางและสภ.ชัยปราการซึ่งแผนพฤติกรรมตอนนั้น ยาเสพติดในกลุ่มนั้นนะครับได้มีการลักลอบลำเลียงมาจากอำเภอชัยปราการนะครับซึ่งมีความเชื่อมโยง นะครับกับกลุ่มขบวนการ ที่มีการจับกุมในวันนี้นะครับก็คือ กลุ่มที่มีความเคลื่อนไหวในแนวชายแดนที่อำเภอแม่อายนะครับก็คือกลุ่มของเต้าตาเดิมนะครับซึ่งแผนพฤติกรรมคล้ายๆกันก็คือ ลักลอบซุกซ่อนไว้ในช่องบันไดของรถ Honda ครั้งนั้นเป็น Honda Accord นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็น Honda Civic ซึ่งรถ Honda เนี่ยจะมีช่อง นะครับบริเวณใต้บันไดถ้าถอดล้อนะครับถอดล้อ ถอดซุ้มล้อออกก็จะมีช่องใส่นะครับซึ่ง มันจะมีอู่อู่ไม่กี่ที่นะครับในเขตพื้นที่ของตอนเหนือของเชียงใหม่ที่รับดัดแปลงแล้วก็รู้ช่อง รับตรงนี้นะครับในการซุกซ่อนยาเสพติด ในคดีนี้นะครับเรากำลังมีการสืบขยายผลหาความเชื่อมโยงว่า มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มขบวนการ กับผู้ต้องหาคนก่อนหรือไม่แต่ผมเชื่อว่า จากพยานหลักฐานที่ผมได้รับมานะครับ กลุ่มนายทุนนะครับกลุ่มนายทุนที่ว่าจ้างผู้ต้องหาซึ่ง รับค่าจ้างคันละ สองแสน บาทลำเลียงไปยาเสพติดไปในเขตพื้นที่ภาคกลางเนี่ย เป็นกลุ่มนายทุนเดียวกันและมีความเชื่อมโยงกับกลุ่ม ทุน เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดในพื้นที่แนวชายแดนในเขตอำเภอแม่อาย นะครับซึ่งการสืบสวนอยู่ในระหว่างการขยายผลแผนพฤติกรรมคล้ายๆกันเป๊ะนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเส้นทาง จากแนวชายแดนอำเภอแม่อายเข้ามาทางพื้นที่อำเภอชัยปราการเปลี่ยนไปทางเข้าไปที่เขตพื้นที่สอง แม่ยาวนะครับรับของที่แม่ยาว แล้วก็ไหล ไหลเข้าสู่พื้นที่ตอนไหนนะครับซึ่งการติดตามความเคลื่อนไหวข้อมูลข่าวสารเนี่ยทาง กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสามได้มีการประสานการปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องและครั้งนี้ก็เป็นการปฏิบัติร่วมกันนะครับเป็นกลุ่มขบวนการเดียวกันที่มีความเชื่อมโยงกัน นะครับซึ่งในรายละเอียด จะได้นำเรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนทราบในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับสืบสวนขยายผลและยึดทรัพย์นะครับขออนุญาตให้คุณอนุเทพผอ.ฝ่ายยึดทรัพย์ของสำนักงานปราบปรามยาเสพติดภาคห้าได้กรุณาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้รับทราบครับ
ครับขอบคุณครับเรียนท่านผู้บัญชาการและสื่อมวลชนนะครับ ในเคสนี้เรามีการขยายผลที่เหลือยาทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เคสนี้ไปได้อยู่ประมาณสามล้านบาทเศษนะครับซึ่งประกอบไปด้วยที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหนึ่งรายการ รถยนต์จำนวนสี่คันนะครับและเงินฝากในบัญชีธนาคารนะครับซึ่งทางสำนักงานปปสจะนำ เงินฝากในบัญชีธนาคารเนี่ยไปทำการวิเคราะห์แล้วก็สืบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อขยายผลยึดทรัพย์ผู้เกี่ยวข้องต่อไปนะครับซึ่งตามกฎหมายใหม่เนี่ยทางสำนักงานปปสสามารถยึดทรัพย์สินตามมูลค่าที่ผู้ต้องหาได้มาจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดได้นะครับถ้าเราคำนวณมูลค่าที่ผู้ต้องหาได้มาจากการค้ายาเสพติดเท่าไหร่ เราสามารถขยายผลไปยึดทรัพย์สินอื่นของผู้ต้องหาได้นะครับเรียนมาครับเพื่อโปรดทราบครับ
ค่ะพี่น้องสื่อมวลชนบอกว่าขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผู้บัญชาการบริเวณรถของกลางด้วยนะคะค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนมีข้อซักถามด้วยไหมครับ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายก็นำรถยนต์ของกลางทั้งสี่คันนะคะ มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ด้วยค่ะ
ช่องตรงใต้บันไดรถนี่แหละครับเป็นจุดที่เจาะแล้วก็ซ่อน เอาไว้เป็นเส้นๆมาชมดูครับว่าเจาะยังไงเห็นไหมครับ ผู้บัญชาการเอา กระดาษแหย่ลงไปในรูที่เขาเจาะเป็นช่องช่องกว้างเลย ประมาณคืบกว่าๆ เส้นผ่าศูนย์กลางนะ ก็เยอะเหมือนกัน ยัดเข้าไปหลายได้หลาย ได้หลายเม็ดว่างั้นนะ ก็ซ่อนได้ดีมากเพราะว่า ตบตาตำรวจแต่ไม่พ้นเพราะว่าประสบการณ์ในการจับกุมที่ผ่านๆมาเขาก็ซ่อนไว้ตรงนี้ถ้าเป็นรถยี่ห้อ Honda แล้วมีพิรุธ ตรวจไม่เจอที่อื่น ก็ต้องขอเจาะตรงนี้ เจอทันทีเพราะว่าเป็นรถ ยี่ห้อพิเศษที่ทำช่องเอาไว้ เขาไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ให้ซุกซ่อนยาเสพติดหรอกครับ แต่เป็นการออกแบบของวิศวกร ซึ่งไม่ทราบว่า เพื่ออะไรนะฮะ ก็คงจะเป็นพื้นที่ว่างก็ไม่รู้ทำไงก็ทำให้มันช่องโบเข้าไว้นะครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ